อืม
สวัสดีครับ
เอาผม
วันนี้ก็จะได้เดินทาง ต่อนะครับจาก อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี เพื่อจะมุ่งขึ้นเหนือไปสู่ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งจะต้องผ่าน อำเภอต่างๆตามรายทาง ครับ วันนี้ก็ได้ ใช้เส้นทางหมายเลข ตองสาม สามสามสามขึ้นไปทาง ทิศตะวันออก พอดีก็มีนัดกับ เพื่อนนักปั่นคนหนึ่งครับ ระหว่างทางก็ได้รับความเมตตาจากแม่ค้าคนหนึ่ง สงสารนักปั่นเขาก็ แบ่งอาหารให้นะครับ ก็ขอบคุณมาก สำหรับ มิตรภาพข้างทางครับ จากนั้นเราก็เดินทางต่อไป อย่างเส้นทางเดิมครับหมายเลขสามสามสาม ขึ้นไปจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ได้ไปเจอเพื่อน นักปั่นคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคุณ คุณโคก หมากรุกและอุทัยธานีก็ชื่อเป็นอย่างนั้นนะ ก็ไม่ อันนี้ก็เป็นชื่อในนามของนักปั่นจักรยานนะ ก็ได้พูดคุยกันก็ต้องขอบคุณสำหรับ กาแฟและน้ำชา ในวันนี้นะครับ สมควรแก่เวลาพวกเราก็เดินทาง กันต่อไป ยังอำเภอโกรกพระ ครับ อำเภอโกรก พระจังหวัด จังหวัดนครสวรรค์ครับ ใช่ไหม โกรกพระนครสวรรค์นะ เส้นทางหมายเลข สามสองสองศูนย์ไปอำเภอโกรกพระ อากาศ ก็เริ่มร้อนนะสายๆแล้ว เส้นทางร่วมก็อำเภอโกรกพระกับอำเภอทับทัน ซึ่ง ทับทันนั้นจะแยกแยกไปอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ไม่ได้ เข้าตัวอำเภอทับทัน จากโกรกพระก็จะไป สู่จังหวัดนครสวรรค์ ก็ยังกรุพระยังอีก ยี่สิบ กิโล ไม่ไกลนั้นนะครับ เป้าหมาย ถนนกว้าง แต่รถก็มี พอสมควร จะมีช่วงหนึ่งของถนนที่ กำลังปรับปรุงกำลังก่อสร้างกันอยู่ ทำให้ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วก็ เชื่องช้าช้าไปนิดหน่อยครับ ก็เป็นระยะทางไม่กี่กิโลเมตรที่กำลังสร้างกันอยู่ ฉะนั้นก็ไปสู่เส้นทางที่ดีครับ ครับโกกพระนครสวรรค์เลี้ยวขวาไป ผ่านทุ่งนา เหนื่อยนักก็พักร้อนข้างทางครับ หาเสบียง อาหาร กองทัพเดินได้ด้วยท้อง หลังจากอิ่มหนำสำราญแล้วก็เดินทางกันต่อไป จังหวัดนครสวรรค์และเส้นทางเดียวกับกำแพงเพชรครับ นี่ก็เข้าสู่ตัว อำเภอโกรกพระแล้วนะครับ ยิ่งถนนมีความกว้าง ถนนดี รถก็วิ่งด้วยความเร็ว นักปั่นก็ ต้องใช้ความระมัดระวัง ผู้ใช้ถนนต้องมีความระมัดระวังร่วมกัน นี่เป็นหมายเลข สามศูนย์ศูนย์ห้า ครับ หลังจากนั้นเราก็ ออกมาใช้ถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ด ซึ่งเป็นถนนหลักถนนใหญ่ครับ เป็นเส้นทางเดียวกับ เอ เอช สิบสาม เราจะผ่านตัวเมืองนครสวรรค์ เพื่อไปทาง พิษณุโลก นะครับ พิษณุโลกพิจิตร ตะวันบ่ายคล้อยเข้า จากเที่ยงก็เป็นบ่ายบ่ายก็เป็นเย็น เราจะมุ่งหน้าไปพิจิตรและพิษณุโลกครับ ถนนเส้นนี้ก็มุ่งสู่ สายเหนือกับภาคเหนือเป็นถนนใหญ่ เมื่อตะวันบ่ายคล้อยก็เริ่มเย็นมากแล้วครับ เราก็ออกจากเส้นทางหลักเพื่อจะไปหาที่พัก พักผ่อนสำหรับวันนี้ สำหรับการปั่นวันนี้ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยกิโลเมตรเช่นเคยครับ ในที่สุดเราก็ได้ บ้านพักหลังหนึ่ง อยู่ติดทุ่งนาเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพง สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ